ณที่นี้เพื่อนๆมีใครที่เป็นสายทำงานหน้าคอมทุกวัน ยิ่งถ้าใครเรียนสาย software develop หรือเป็นคนเขียนโค้ดอยู่แล้วเนี่ย การที่จะต้องมีคีย์บอร์ดดีๆสักตัวไว้รองรับสำหรับการทำงานของเราเนี่ย คงจะเป็นเรื่องที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ โดยที่วันนี้ทาง Tsunami เนี่ยเขาได้ส่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานกัน ซึ่งเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า Tsunami เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max นะครับและสิ่งที่ทำให้ตัว เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max เนี่ยมีความแตกต่างจากรุ่น Pro แล้วก็รุ่นธรรมดา และผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะต้องเป็นที่โปรดปรานในส่วนนี้เลยก็คือ การเชื่อมต่อที่มีหลากหลาย และก็สะดวกสบายต่อผู้ใช้งานมากขึ้น โดยการเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบ จะเป็นแบบ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ยู เอส บี Type C พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี ที่สามารถปรับแต่งได้ รวมไปถึงเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยยังมาด้วยกันทั้งหมด สาม สวิตช์ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานกัน แถมเจ้าตัวสวิตช์เนี่ยยังเป็นแบบ Hot Swap โดยเราสามารถถอดเปลี่ยนได้ที่หลังด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ยถูกยัดเข้ามาในคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้น ส่วนใครที่สนใจเนี่ยไม่ต้องไปตามหาที่ไหนให้ยุ่งยากนะครับ ทุกคนสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ผ่านลิงก์ด้านล่างที่ผมจะทิ้งไว้ทุกคนได้เลยและเร็วๆนี้หลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ปล่อยไปเนี่ยทาง Tsunami ก็จะมีส่วนลดสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับโค้ดลดให้กับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้อีกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทกันเลยทีเดียว ก็จะเท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้คีย์บอร์ดในราคาเพียงแค่พันเศษๆเท่านั้น รวมไปถึงการรับประกันอีก สอง ปี ก็เรียกได้ว่าไม่รู้จะคุ้มยังไงเลยครับ ใครสนใจอย่าลืมกดลิงก์ด้านใต้ description เลยครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเนี่ยตัวคีย์บอร์ดตัวนี้จะให้อะไรเรามาบ้างนะครับสำหรับงบ หนึ่งพัน นิดๆ อย่างแรกเลยที่ขาดไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสำคัญจริงๆ อ้าวไม่ตั้งใจจะมุกกลับหัวมาซะงั้น สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้คีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวคู่มือการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยครับ ห้ามทิ้งนะครับ ใครที่ไม่เคยใช้คีย์บอร์ดแบบนี้มาก่อนเนี่ยจำเป็นจะต้องหยิบมันขึ้นมาดูอีกหลายรอบแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์เสริมที่เจ้าตัวคีย์บอร์ด หกสิบเอ็ด Max จะมีมาให้เท่านั้นนะครับ โดยในกล่องจะมีอะไรบ้างก็จะประกอบไปด้วยของดังนี้ครับ ที่ดึง keycap พร้อมกับที่ถอดสวิตช์ของตัวคีย์บอร์ด และนอกจากนี้ก็จะมีสวิตช์สำรองที่จะมาด้วยกันทั้งหมด สอง สวิตช์ สวิตช์ละสี่ปุ่ม ซึ่งตัวสวิตช์เนี่ยก็จะเป็นสวิตช์สีที่แตกต่างจากตัวสวิตช์ของคีย์บอร์ดที่เพื่อนๆเลือกสั่งมานั่นเองนะครับ และอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสายที่ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขามีมาให้นั่นเอง ในส่วนของตัวสายที่มีมาให้นะครับก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ที่เสียบเข้ากับตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ ยู เอส บี Type A ที่เสียบเข้ากับพวกคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวสายเนี่ยไม่ใช่สายถัก แล้วก็มีความยาวเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้นนะครับ และแล้วก็มาถึงคิวพระเอกของเราแล้วนะครับทุกคน กับเจ้าตัวคีย์บอร์ด Tsunami เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max นะครับ สุดในรุ่นของตระกูล เอ็ม เค หกสิบเอ็ด อย่างที่ได้บอกกันไปนะครับทุกคนว่าเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีปุ่มบนคีย์บอร์ดทั้งหมดเพียงแค่ หกสิบเอ็ด ปุ่มเท่านั้น โดยมันก็จะทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเล็กกว่าคีย์บอร์ดทั่วไปพอสมควร ซึ่งนอกจากที่มันจะช่วยลดพื้นที่ในการใช้งานตัวคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเนี่ย มันยังสามารถทำให้เราวางจานข้าวบนโต๊ะคอมพร้อมกับน้ำขนมอื่นได้อีกด้วย อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับ กลับมากันที่ตัวคีย์บอร์ด ซึ่งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยวัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส นะครับ หลังจากที่ลองได้จับดูแล้วเนี่ย feeling ตัว texture ของพลาสติกเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ควบคู่ไปกับสีของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็ให้อารมณ์แบบ professional คีย์บอร์ดจริงๆ ไม่ว่าจะสายทำงานหรือสายเล่นเกมเนี่ยผมว่าดีไซน์ของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเรียกว่าเหมาะสำหรับทุกคนจริงๆนะครับแล้วนี่เกือบลืมบอกทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวกันฝุ่นแถมมาให้เราด้วย ขั้นตอนในการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เราเอามาทับแบบนี้ ตัวแม่เหล็กก็จะทำการดูดให้มันติดกับคีย์บอร์ด เท่านี้คีย์บอร์ดของทุกคนก็จะหล่อขึ้นทันที และเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะให้ที่ปรับระดับมาหนึ่ง step อยู่ทางด้านหลัง สองฝั่งทางด้านซ้ายขวาตรงนี้เลย รวมไปถึงพอร์ต ยู เอส บี Type C ที่จะอยู่ทางด้านบนของตัวคีย์บอร์ดด้วยเช่นกัน เอาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใช้งานเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้กันดีกว่า ในมุมมองของ user ทั่วไปที่ซื้อมาแล้วใช้งานเลย โดยที่ไม่ติดตั้งซอฟต์แวร์อะไรเลยเนี่ย การใช้งานของมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยขั้นตอนการใช้งานเจ้าตัวคีย์บอร์ด เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max นะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำการเปิดตัวคีย์บอร์ดขึ้นมาก่อน ให้ทุกคนกลับมาดูที่ด้านหลังตัวคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าด้านบนขวาเนี่ยมันจะมีสวิตช์พร้อมกับ dongle ยู เอส บี ให้หนึ่งตัว ให้ทุกคนดันสวิตช์ขึ้นไปด้านบนนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานตัวคีย์บอร์ดตัวนี้แล้ว สังเกตได้จากไฟที่ติดขึ้นมาเลย ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ แบบแรกก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี เท่านั้น โดยนำสาย ยู เอส บี ฝั่ง Type C มาเสียบเข้ากับตัวคีย์บอร์ด และนำฝั่ง Type A หรืออีกด้านหนึ่งเนี่ยไปเสียบเข้ากับตัว พี ซี หรือแล็ปท็อปของทุกคนได้เลย เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบสาย ในส่วนของการเชื่อมต่อแบบ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ให้ทุกคนพลิกกลับมาที่ด้านหลังตัวคีย์บอร์ด มันจะมีตัว dongle เชื่อมต่ออยู่ใกล้กับสวิตช์ปุ่มเปิดปิด ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการแงะตัว dongle ตัวนี้เนี่ยออกมาได้เลย ใครที่ไม่มีเล็บเนี่ยณส่วนนี้ก็จะแงะยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะแน่นมาก ก่อนที่เราจะนำตัว dongle ไปเชื่อมต่อให้เราสังเกตที่ปุ่มตัว V ตัวนี้ก่อน ถ้าปุ่มตัว V มันกระพริบ ก็แสดงว่ามันกำลังเข้าสู่โหมดการเชื่อมต่อแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเอง เราก็สามารถนำตัว dongle ตัวนี้เนี่ยไปเสียบเข้ากับ พี ซี หรือแล็ปท็อปของทุกคนได้เลย สำหรับการเชื่อมต่อแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็นบนแล็ปท็อปนะครับ หลังจากที่เราเสียบลงไปแล้วเนี่ยที่ปุ่มตัว V ตรงนี้มันจะต้องหยุดกระพริบแล้วนะครับ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดได้ทำการเชื่อมต่อกับตัว dongle เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะสามารถใช้งานแบบไร้สายได้แล้วนั่นเอง ส่วนการเชื่อมต่อแบบบลูทูธเนี่ยก็จะมีหลายขั้นตอนนิดนึง เพราะมันไม่ได้มีปุ่มเปิดบลูทูธแยกมาให้เรา เราจำเป็นจะต้องมากดปุ่ม shortcut แยกบนตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ โดยให้เรามาสังเกตที่ สาม ปุ่มนี้ก็จะเป็น X Z และ C สาม ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มบลูทูธหนึ่ง สอง และก็สาม ซึ่งในการที่จะใช้ปุ่มบลูทูธเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้คู่กับปุ่มฟังก์ชันทางด้านขวาล่างด้วย ให้ทุกคนมากดที่ปุ่มฟังก์ชัน พร้อมกับปุ่ม Z X หรือ C ก็ได้ ณ ที่นี้ผมจะเลือกเป็นปุ่ม Z ละกัน เพราะว่าจะเลือกใช้ในโหมดของบลูทูธหนึ่ง ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดค้างไว้สักแป๊บนึงก่อนนะครับ เพื่อเข้าสู่โหมดบลูทูธตามหมายเลขที่เพื่อนๆเลือก จากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ยมากด Space Bar เพื่อทำการปล่อยบลูทูธจากตัวคีย์บอร์ดไปสู่อุปกรณ์ที่เราอยากจะเชื่อมต่อนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยผมจะขอยกตัวอย่างเป็นสมาร์ทโฟนของผมละกันนะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้คู่กับตัวคีย์บอร์ด เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max ได้หรือเปล่า ใครที่อยากจะเชื่อมบลูทูธเนี่ยก็ให้ทุกคนเปิดบลูทูธบนเครื่องของตัวเองได้เลย หลังจากนั้นให้เราเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า บี ที สามจุดศูนย์ เค บี โดยชื่อดังกล่าวก็จะเป็นชื่อของตัวสัญญาณบลูทูธที่ส่งมาจากเจ้าตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้บนสมาร์ทโฟนที่เป็น iOS ได้หรือเปล่า ผลลัพธ์คือสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ กดได้ทุกปุ่ม ที่สำคัญเลยคือใช้บนระบบ iOS ด้วย นั่นก็แสดงว่าถ้าทุกคนมี iPad เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดตัวนี้ได้เช่นกัน เพราะว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกระบบปฏิบัติการเลยนะครับ แหมแค่ฟังก์ชันในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับ ปุ่ม shortcut ในการใช้งานเจ้าคีย์บอร์ด เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max เบื้องต้นนะครับ ถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียด อันนี้แนะนำให้ไปเปิดคู่มือที่เขาแถมมาในกล่อง ก็จะมีบอกไว้ครบเลยทุก shortcut สำหรับการใช้งาน แต่ณส่วนนี้ผมจะสอน shortcut หลักๆที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้แน่นอนหลังจากที่มีคีย์บอร์ดตัวนี้ ปุ่มที่ หนึ่ง ฟังก์ชัน Left Shift ก็จะเป็น shortcut ที่เอาไว้แสดงปริมาณของแบตเตอรี่ โดยที่จำนวนของแบตเตอรี่เนี่ยจะโชว์ที่ตัวเลขด้านบน ถ้าแบตเตอรี่ของทุกคนเต็มก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นที่เลขหนึ่งจนไปถึงเลขศูนย์ ปุ่มที่ สอง จะเป็นฟังก์ชัน Tab โดยปุ่มนี้จะเป็นการเปลี่ยนการทำงานของตัวคีย์บอร์ดให้ไปใช้กับระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ปุ่มที่ สาม ฟังก์ชัน Cap Lock ปุ่มนี้จะเปลี่ยนการทำงานของตัวคีย์บอร์ดให้ไปใช้ร่วมกับระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการเล่นไฟกันบ้าง ปุ่มแรกก็จะเป็นฟังก์ชันพร้อมกับ backslash shortcut ตัวนี้จะเอาไว้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟของตัวคีย์บอร์ดได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ไฟที่มีติดมากับตัวคีย์บอร์ดเลยเนี่ยต้องบอกว่ามีมาให้เยอะมากๆ สามารถเลือกได้ตามความต้องการของเราเลย ใครที่รู้สึกว่ามีไฟแล้วมันรบกวนสายตาเรามากเกินไป สามารถใช้ shortcut ฟังก์ชันแล้วก็ Enter ได้ ก็จะเป็นการปิดไฟในตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง ส่วนใครที่รู้สึกว่าไฟที่ตัวคีย์บอร์ดให้มาเนี่ยมันยังปรับได้ไม่สะใจเท่าไหร่ ทุกคนสามารถปรับแต่งได้เพิ่มเติมแบบละเอียดมากๆนะครับ ผ่านตัวซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Tsunami Driver ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description เลย เอาละหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการใช้งานจริงของเจ้าคีย์บอร์ด เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max ตัวนี้กันบ้างนะครับว่าสำหรับการเล่นเกมผ่านตัวคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้แล้วเนี่ยความคล่องตัวความถนัดเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหน เพราะหลายคนมักจะบอกว่าในการเล่นเกมเนี่ยยังไงคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสู้คีย์บอร์ดแบบ full size ไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งจะจริงแค่ไหนอันนี้ผมก็ได้ไปทดสอบมาแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปฟังเสียงของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้กันก่อนนะครับว่าเสียงของมันเนี่ยจะถูกใจชาวเกมเมอร์ที่ชื่นชอบ Mechanical มากน้อยแค่ไหนก็ไปรับชมกันได้เลย เอาเลยครับ หลังจากที่ผมได้ลองเจ้าคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ในการเล่นเกมก็ได้ไปลองมาทั้งหมด สาม เกม ซึ่งก็จะเป็นเกมที่เน้นการกดไวๆ เน้นการเคลื่อนไหวไปมาให้ตัวละครเราอยู่กับที่อยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ได้ลองจับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ครั้งแรกนะครับ ต้องบอกเลยว่าปรับตัวยากมากๆ ด้วยความที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมี keycap ที่เล็กลงกว่าเดิมมาก แล้วก็ layout ปุ่มต่างๆที่ถูกบีบเข้ามาให้มันเล็กลงเนี่ยทำเอาตัวผมเองเนี่ยกดผิดปุ่มไปบ้างหลายครั้งเลยนะครับแต่หลังจากที่ผมใช้ติดต่อกันประมาณ สาม ชั่วโมงเนี่ย อันนี้รู้สึกเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามือเราเนี่ยจะเข้ากับตัวคีย์บอร์ดได้ไวขึ้น ส่วนตัวผมจะรู้สึกว่ามันวางมือง่ายกว่าตัวคีย์บอร์ดที่เป็น full size อีกนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยตอนเล่นเกมจะเป็นคนที่วางคีย์บอร์ดแนวตั้ง เก้าสิบ องศา ตัวคีย์บอร์ดเก่าเนี่ยมือผมก็จะไปติดกับปุ่ม อี เอส ซี แล้วก็ปุ่ม Caps Lock ทำให้ผมเนี่ยต้องถอด keycap ของ สอง ปุ่มนั้นออก แต่สำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเรียกว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามีใครใช้คีย์บอร์ดแนวตั้งแบบผมอีกบ้าง แต่สำหรับใครที่ใช้คีย์บอร์ดแนวตั้งในการเล่นเกมเนี่ยขอยืนยันได้ตรงนี้เลยนะครับว่ามือของทุกคนเนี่ยมันจะไม่ไปติดปุ่มอะไรพวกนี้ให้มันรู้สึกติดขัดระหว่างตอนที่เราเล่นเกมแน่นอน ในส่วนนี้ก็แอบรู้สึกประหลาดใจอยู่เหมือนกันนะที่รู้สึกว่าไอ้เจ้าคีย์บอร์ดตัวเล็กแค่นี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถวางมือได้ดีกว่าคีย์บอร์ดที่เป็น full size อีก มันก็เลยทำให้การเล่นเกมของผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับหลังจากที่ใช้ผ่านมา สาม ชั่วโมง ได้เอาไปลองเล่นตัว main ใน Overwatch แล้วก็ยังทำให้ผมเนี่ยสามารถเล่นได้พลิ้วเหมือนเดิม ไม่มีอะไรติดขัดเลย จนมาถึงตอนนี้ผมก็กล้าพูดเลยนะครับว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับการเล่นเกมแล้วยังไงมันก็เหมาะแน่นอนนะครับเพราะนอกจากที่มันจะสะดวกสบายลดพื้นที่การใช้งานบนโต๊ะคอมพิวเตอร์แถมยังสามารถวางจานข้าว ยังไม่จบ และมันยังให้ feeling การวางมือที่ดีกว่าคีย์บอร์ด full size ซะด้วยซ้ำหรือไม่ว่าจะเป็นสายทำงานไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาใครก็ตามที่ทำอาชีพนั่งโต๊ะคอมพิวเตอร์หรือต้องไปใช้คอมของสำนักงานต้องไปใช้คอมของที่โรงเรียนเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถพกพาไปได้อย่างง่ายดายนะครับกระเป๋าสะพายข้างเล็กๆเนี่ยก็สามารถใส่เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ไปได้แบบสบายมากๆยิ่งเป็นกระเป๋าแล็ปท็อปเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยใส่คู่กันไปใช้เรียนใช้ทำงานได้เลยถือว่าโดยรวมเนี่ยเจ้าคีย์บอร์ด เอ็ม เค หกสิบเอ็ด Max ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ให้ฟังก์ชันมาเกินหน้าเกินตามากๆแถมราคาก็ยังคุ้มค่าเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นพร้อมได้การรับประกันถึง สอง ปีกับคีย์บอร์ดที่สามารถเชื่อมต่อได้ทุกแพลตฟอร์มแถมเรายังสามารถ custom ปุ่ม custom สวิตช์ตามที่เราต้องการได้ด้วยยิ่งไปกว่านั้นเร็วๆนี้ทาง Tsunami เนี่ยก็จะมีการแจกส่วนลดสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โค้ดลดเพิ่มสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทกันเลยทีเดียวก็จะเท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นหากใครที่สนใจเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนให้วุ่นวายทุกคนสามารถกดลงไปด้านล่าง description ผ่านลิงก์ของทาง Lazada ได้เลยและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคอนเทนต์แนวนี้อีกในอนาคตนะครับทุกคนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน